สวัสดีค่ะคุณผู้ชมได้เวลาของรายการ Healthy and Beauty แล้วนะคะ วันนี้กิฟจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับไทยมัสซาจหรือว่าการนวดแผนไทยฉบับผ่อนคลายนะคะ จะเป็นอย่างไรจะพาไปหาข้อมูลกันค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะการนวดแผนไทยหรือว่าไทยมัสซาจนะคะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกของคุณสาวๆในเรื่องของการนวดเพื่อความผ่อนคลาย นอกจากนั้นนะคะยังให้ทำให้เลือดของเราเนี่ยหมุนเวียนได้ดีทำให้เราเนี่ยสวยขึ้นด้วย และตอนนี้นะคะดิฉันก็นั่งอยู่กับผู้เชี่ยวชาญทางด้านนี้แล้ว กับพี่อัมพรดอกทองหลางค่ะ therapist ที่โรงแรมทวาราวดีรีสอร์ทจังหวัดปราจีนบุรีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขออนุญาตเรียกพี่ต่ายนะคะ
ค่ะ
พี่ต่ายคะก่อนที่จะไปเข้าเรื่องของไทยมาสซาจต้องถามก่อนว่าที่นี่เปิดมานานหรือยังคะ
เปิดมาประมาณ สิบเจ็ด ปีแล้วค่ะ
ก็คือคู่ๆกันมากับโรงแรมเลย
ค่ะ ใช่ค่ะ
แสดงว่า therapist ต้องมีความเชี่ยวชาญ
ค่ะ ของเราถ้าเกิดจะมาเราก็จะจบจากสถาบันแล้วก็มาสมัครที่นี่ค่ะ
ค่ะ
ก็จะมีการ test มือ
อ๋อ test มือยังไงคะ
ค่ะ ก็จะ test มือว่าเราผ่านหรือไม่ผ่านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะก็คือลอง test ดูก่อน
ค่ะใช่
นอกจากได้ใบประกาศแล้วยังต้องมา test มือก่อนด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะ
แสดงว่าที่นี่ก็ต้องมีบริการรองรับหลายอย่างด้วย
ค่ะใช่ค่ะก็จะมีทั้งนวดแผนไทย นวดน้ำมัน นวดฝ่าเท้าค่ะ
อืม นวดแผนไทยนวดน้ำมันนวดฝ่าเท้า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ห้องที่ให้บริการก็ต้องเพียงพอ
ค่ะใช่ค่ะ
มี มีทั้งหมดกี่ห้องคะ
ก็จะจะมีทั้งหมด สาม ห้องแบ่งแยก ก็คือถ้าเกิดมาเป็นเพื่อนก็จะมีห้อง สี่ เตียง สองเตียง
อืม
แล้วก็มีอีก สอง เตียงค่ะ
อ๋อเรียกได้ว่าเพียงพอแน่นอนถ้าเกิดจะมาที่นี่ก็รับทั้ง
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ
walk in หรือว่าพนักงานในเอ่อหรือว่าคนที่เข้าพักในโรงแรมอย่างเดียว
ก็ทั่วไปมี walk in ด้วยประจำด้วยค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
แขกที่เข้ามาใช้บริการก็ต้องพอสมควร
ค่ะ ใช่ค่ะ
ส่วนใหญ่แล้วเป็นชาวไทยหรือชาวต่างชาติ
ก็มีทั้งไทยทั้งต่างชาติค่ะ
อืม
ส่วนมากก็จะเป็นญี่ปุ่นเยอะค่ะ
ค่ะทีนี้มาพูดถึงเรื่องของการได้รับความนิยมส่วนใหญ่แล้วลูกค้าที่ก้าวเข้ามาใช้บริการจะนิยมในเรื่องของอะไรคะ
ก็เป็นการนวดแผนไทยค่ะ เพราะมันจะนวดแบบสบายๆค่ะ
อืม
ไม่เจ็บ
อื มเพราะที่เรารู้กันเนี่ยคือนวดแผนไทยส่วนใหญ่แล้วแน่นอนว่าต้องมีการดัดตนหรือว่าเจ็บแน่นอน
ค่ะใช่ค่ะ
แล้วทีนี้ให้บริการยังไงอะคะ
เราก็จะนวดเราก็จะสอบถามลูกค้าว่าปกติเคยนวดไหมชอบนวดหนักนวดเบา
อืม
แล้วเราก็จะจะนวดแบบผ่อนคลายให้ถ้าเกิดคนนวดหนักเราก็จะใช้แบบมือกดแต่ถ้าเท่านวดนวดผ่อนคลายเราจะใช้แบบอุ้งมือค่ะมันจะสบายกว่ากัน
อืม อ๋อก็คือให้เลือกได้เลย
ค่ะ
ใช้มือกดนี่คือกดไล่เส้น
ค่ะใช่ค่ะ
แล้วใช้อุ้งมือคือ
อุ้งมือก็ไล่เส้นเหมือนกันค่ะสำหรับคนที่ไม่ชอบนวดหนัก จะผ่อนคลายสบาย
อ๋อ อ๋อได้ข่าวมาว่าการนวดไทยมาสซาจจะแบ่งออกเป็นสองลักษณะยังไงอะคะ
ๆค่ะ ก็จะเป็นแบบนวดกดจุด ก็คือนวดรักษาแต่ถ้านวดแบบรีแลกซ์สบายๆก็คือแบบนวดผ่อนคลายใช้อุ้งมือกดอะค่ะ
อืม ค่ะทีนี้อยากให้พูดถึงผลที่จะได้รับนิดหนึ่งในเรื่องของไทยมาสซาจสำหรับคุณสาว
อ๋อก็เกิด ค่ะถ้าเกิดคุณสาวๆมานวดนะคะจะแนะนำแบบเป็นนวดผ่อนคลายคือนวดแล้วก็จะทำให้เราชะลอการชราภาพได้ด้วยเลือดลมมันจะได้เดินสะดวกค่ะ
ๆโอ้ ค่ะชะลอการชราภาพ
ก็คือเลือดลมเดินได้ดีขึ้นนะคะแล้วก็ไม่แก่เร็ว
อันนี้ต้อง
<chuckles>
<laughs> อันนี้ต้องมาลองให้บริเอ่อมาใช้บริการดูเพราะว่าแน่นอนเรื่องความสวยความงามรวมไปถึงการชราภาพนี่เป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่สำหรับผู้หญิงมาก
ค่ะ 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 ค่ะใช่ค่ะ
<laughs> ค่ะที่อยากจะแนะนำในส่วนของการให้บริการในเรื่องของการนวดไทยมาสซาจ
ค่ะ
ใช้เวลาการนวดนานขนาดไหน
ถ้านวดจริงๆก็สองชั่วโมงค่ะ
สองชั่วโมง
ค่ะเพราะมันเป็นการผ่อนคลายมันจะมีทั้งนอนหงายนอนคว่ำนอนตะแคงค่ะ
อธิบายนิดนึงค่ะว่าไล่ระดับยังไงบ้าง
เราก็จะไล่จากช่วงช่วงช่วงขาค่ะขึ้นไปที่ศีรษะแล้วก็จะคือจะนวดทั้งหมดนะคะ
อืม
มันก็จะช่วยได้เลือดลมก็จะเดินดีขึ้น
อืม ก็คือไล่ตั้งแต่ส่วนขาอ๋อเท้าเลย
เท้าค่ะจากเท้าขึ้นค่ะใช่ค่ะ
เท้าขึ้นไปจนถึง
ขึ้นไปจนถึงศีรษะ
ค่ะแต่ในในเมื่อมาที่นี่เราจะไม่พูดถึงไทยมาสซาจอย่างเดียว
ค่ะ
ในเรื่องของการให้บริการอย่างอื่นเช่นการนวดน้ำมัน
ค่ะ
การนวดน้ำมันเห็นบอกว่ามีกลิ่นให้เลือก
มีกลิ่นให้เลือกก็จะมีกลิ่นจัสมินอ่า
อืม
อ่า ดอกโมกดอกแก้วก็คือจะมีเลือกหลายกลิ่นนะคะแล้วแต่ลูกค้าจะชอบเราก็จะแนะนำว่าถ้าเกิดลูกลูกค้าชอบกลิ่นไหนมันจะช่วยอะไรยังไงอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อธิบายถึงการช่วยได้ไหมคะเพราะว่าถ้าเกิดเลือกกลิ่นไหนช่วยอะไรได้บ้าง
ก็ถ้าเกิดกลิ่นลีลาวดีก็จะทำให้เราผ่อนคลายสดชื่นจัสมินก็จะทำให้เราแบบระบบหายใจดีขึ้น
อืม อืม อ๋อ
ค่ะ
ค่ะก็แล้วแต่สะดวกว่าอยากจะเลือกแบบไหนในเรื่องของกลิ่นที่ให้เราได้สูดเข้าไปแบบสดชื่นแล้วยังช่วยในเรื่องของการรีแลกซ์ด้วย
ใช่ ค่ะ ค่ะ ค่ะใช่ค่ะผ่อนคลาย
ใช้เวลาเท่ากันไหมคะ
นวดน้ำมันนี้จะใช้ประมาณชั่วโมงหนึ่งค่ะ
ทำไมน้อยกว่า
ก็มันจะผ่อนคลายรีแลกซ์ถ้าเกิดลูกค้าต้องการเพิ่มก็สามารถนวดได้ค่ะ
คือไล่ตั้งแต่บริเวณหลังหรือว่ายังไงคะ
เอ่อก็นวดตั้งแต่แผ่นหลังขึ้นไปค่ะ
อ๋
อือ
ค่ะ มาถึงเท้า นวดเท้าเพราะว่ากิฟเป็นหนึ่งคนที่ชอบการนวดเท้ามาก
ค่ะใช่ค่ะ อืม อืม
ช่วยบอกถึง
นวดฝ่าเท้าใช่ไหมคะก็จะมีสรรพคุณคือว่าถ้าเกิดเรานวดฝ่าเท้ามันก็จะไล่เลือดลมจะทำให้สมมุติว่าเรานวดปลายเท้าใช่ไหมคะมันจะมีคุณหูตาจมูกอะไรพวกนี้ค่ะมันก็จะช่วยได้
อ่านวดฝ่าเท้านิดนึง อืม ค่ะ อ๋อ แสดงว่าจุดทุกระบบจะอยู่ที่ฝ่าเท้า
ค่ะจะอยู่ที่ฝ่าเท้าค่ะ
อธิบายนิดนึงว่ายังไงดูยังไงอะคะ
<chuckles> ก็เราก็จะดูว่าถ้าเกิดเป็นนี่นะคะเป็นเป็นฝ่าเท้าเราก็จะกดดูว่าช่วงตับไตเอ่อสมองอะไรพวกเนี้ยว่ามีปัญหาไหมถ้าเกิดเราขูดที่ปลายเท้าถ้าเสียงดังเสียงดังแบบกึดๆอะค่ะอันนั้นก็แสดงว่าเอ่อช่วงสมองหรือช่วงหูตาจมูกเรากำลังเริ่มที่จะไม่ดีค่ะ
อ่า อ่า ค่ะ โอ้โห คือฝ่าเท้าเราสามารถบอกได้ทั้ง่ตับไต
<chuckles> ค่ะใช ค่ะ
ปลายเท้าบอกได้ทั้งส่วนสมองประสาทสัมผัสต่างๆ
ค่ะใช่ ใช
แส่ดงว่าทุกอย่างมันต้องรวมอยู่ที่ปลายเท้าหมดเลยคือจุดศูนย์รวมที่ยิ่งใหญ่ที่สุด
อยู่อยู่ปลายเท้าค่ะใช่ใช่ค่ะค่ะ
ค่ะ ในส่วนของการให้บริการทั้งสามอย่างนี้แล้ว ได้รับความนิยมที่สุดก็คือไทยมาสซาจ
ค่ะ
แสดงว่าค่าบริการจะต้องไม่แพง
ไม่แพงเท่าไหร่ค่ะสามารถนวดได้
<laughs> อย่างนี้ถ้าเกิดสมมติว่ารายการ
<chuckles>
Healthy and Beauty บอกว่าถ้าอยากจะมาลิ้มลองหรือสัมผัสดูที่นี่พอจะกระซิบได้ไหมว่ามีส่วนลดหรือเปล่า
อ๋อเดี๋ยวมีส่วนลดให้ค่ะ
<laughs> ค่ะ วันนี้ที่จะพาให้ทำให้กิฟดูนี่จะเป็นในเรื่องของ
<laughs> ก็คือเป็นการนวดแผนไทยค่ะ
เป็นนวดการนวดแผนไทยมีขั้นตอนหรือเปล่าคะ
ค่ะใช่ค่ะ
ขั้นตอนยังไงบ้าง
มันก็จะมีการนวดอะค่ะก็จะต้องต้องเข้าไปดูอะค่ะ
อ้ามีอุบมีอุบด้วย
<chuckles>
<laughs> ต้องเข้าไปดู คือใช้ระยะเวลาสองชั่วโมง
ค่ะใช่ค่ะ
แน่นอนว่าผ่อนคลายสบายตัวแน่นอน
ค่ะใช่สบายรับรองออกไปตัวปลิวเลยค่ะ
<laughs>
<chuckles>
ปกติแล้วการนวดแผนไทยหรือว่าการนวดไทยมาสซาจนี่ต้องอยู่ที่สัปดาห์ละกี่ครั้งหรือว่ายังไงคะ
อ๋อถ้าจะให้ดีก็เอ่อเดือนละสองครั้งก็ได้แต่ถ้ามีเวลาเยอะๆจะแนะนำให้นวดอาทิตย์ละครั้งค่ะ
อ๋อ ก็คืออาทิตย์ละครั้งถ้ามากกว่านี้ไม่อันตรายไหมคะ
ค่ะใช่ ไม่อันตรายค่ะ <chuckles>
อาการส่วนใหญ่แล้วคนที่นวดแผนไทยที่ยังไม่เคยนวด ส่วนใหญ่แล้วพอเข้าไปนวดพอออกมา กลับบ้านจะบอกว่ารู้สึก
สบาย
สบายแล้วพอจากนั้นก็จะมีอาการปวดนิดนึง
ค่ะ
อันนี้มาจากสาเหตุอะไรอะคะ
อ๋อก็คือเวลานวดลูกค้าเกร็งอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะแนะนำว่าอย่าเกร็งถ้าเกร็งก็จะเหมือนแบบต่อต้านกันน่ะค่ะ
อืม แล้วปกติแล้วที่สมมติว่าเรานวดไปเรารู้สึกปวดบางคนเป็นกังวล จะหายหรือว่าจะอะไรภายในกี่วันคะ
อืม อ๋อก็ประมาณประมาณสักสองวันน่ะค่ะมันก็จะจะดีขึ้นค่ะ
ก็ดีขึ้น แล้วต้องมาซ้ำหรือมา
อ๋อถ้าเกิดลูกค้าจะมาซ้ำก็ได้
ก็จะไม่เจ็บอะไร
ค่ะใช่ถ้าเกิดมานวดเป็นครั้งแรกก็จะเจ็บนิดหนึ่งเพราะว่ามันเป็นการต่อต้านกัน
อ่า ค่ะ เพราะฉะนั้นแน่นอนว่าถ้าเกิด บอกว่าอาจจะกลัวพูดถึงอย่างนี้อาจจะกลัวก็แน่นอนว่าที่นี่ก็จะผ่อนหนักเป็นเบาได้โดยการใช้
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
ระหว่างนิ้วมือหนักกับอุ้งมือเบา
กับอุ้งมือ ค่ะจะสบาย
ค่ะทีนี้เดี๋ยวช่วงหน้าพี่ต่ายบอกว่าจะพาไปดูเรานวดอาจจะพาเราไปดู
ไปนวดลองนวดดู <chuckles> ค่ะ
<laughs> นวดแบบอ่าไปนวดอ่าแบบไทยมัสซาจจะมีความผ่อนคลายจะมีความรู้สึกที่ดีแล้วก็สวยขึ้นยังไงช่วงหน้าห้ามพลาดค่ะ
ค่ะ
ค่ะกลับมาอยู่ในช่วงที่สองของรายการ Healthy and Beauty แล้วนะคะ แล้วตอนนี้ก็พร้อมที่จะลงมือ <laughs> ค่ะ
<chuckles> ค่ะ <chuckles> ก็คือจะนวดแบบผ่อนคลายสบาย ๆ นะคะ
อ่า
ก่อนแรกเราก็ต้องไหว้ครูก่อนน่ะค่ะ
อ่ามีการไหว้ครูก่อน
ค่ะ ใช่ค่ะ
ลงสารสีแล้วก็เริ่มจากท่าแรก
แล้วก็จะเริ่มท่าแรกค่ะ
ท่านี้ทำไมถึงต้องเริ่มจากท่านี้คะ
ก็เพราะว่าเราจะได้ผ่อนคลายจากช่วงล่างขึ้นไปช่วงบนน่ะค่ะ
อืม
มันก็จะสบาย ๆ เราก็จะไม่นวดเจ็บ เราก็จะผ่อนคลายค่ะ
แสดงว่าถ้าเกิดสมมติว่าเจ็บหรือไม่เจ็บลูกค้าที่นวดอยู่ก็สามารถที่จะบอกได้
ค่ะ สามารถบอกได้ว่า เอ่อ ตอนนี้น้ำหนักเยอะเกินไป อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เราก็จะนวดให้แบบผ่อนคลายสบาย ๆ
ทีนี้กิฟอยากรู้ในเรื่องของผลข้างเคียงใคร ที่ห้ามนวดบ้าง
อ๋อ ถ้าเกิดห้ามนวดนะคะ ต้องเป็น เอ่อ ผู้ป่วยที่เป็นความดัน เบาหวาน โรคหัวใจ แล้วก็
อืม
จะมีแบบผิวหนังด้วยอะค่ะ ก็คือเราก็จะสอบถามก่อนที่จะเข้ามาใช้บริการน่ะค่ะ
อ๋อ ค่ะก็คือห้ามนวดแน่
ค่ะใช่ค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดผู้ป่วยที่เป็นโรคหัวใจ ถ้าเกิดมานวดปุ๊บ มันจะทำให้หัวใจเต้นเร็วขึ้น แรงขึ้น ก็จะทำให้ผู้ป่วยช็อกได้ค่ะ
ๆอืมรวมไปถึงสตรีที่มีรอบเดือนด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะ ถ้าเกิดสตรีที่มีรอบเดือนนะคะ เราก็จะถามก่อน ถ้าเกิดเขาเป็นปุ๊บ ถ้าเกิดเรานวดไป ก็จะทำให้เลือดเขาออกเยอะ ไหลเยอะ
อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นี่คือเหตุผลของสตรีมีรอบเดือนที่ว่าห้ามนวดเพราะเลือดจะเยอะมากขึ้นนั่นเอง
ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะนี่เราก็จะผ่อนคลายจากส่วนเท้า
ค่ะ
ขึ้นมาส่วนขา
ค่ะ แล้วก็จะขึ้นไปช่วงแขน เราก็จะนวดขาก่อน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมนวดขาก่อน
ค่ะ ใช่ค่ะ
ซึ่งรวมทั้งหมดเนี่ยก็คือใช้เวลาอยู่ที่สองชั่วโมง
ค่ะใช่ค่ะ
หรือมากกว่านั้น
ค่ะ ใช่ค่ะ
อืม
นอกจากลูกค้าจะตึงเยอะ บางท่านเขาก็จะนวดประมาณ สี่ ชั่วโมงได้ค่ะ
โอ้ข้อห้ามเลยห้ามนวดเกินกี่ชั่วโมงคะ
ก็คือมันไม่มีข้อจำกัดในการนวดอะค่ะ ก็สามารถนวดได้เรื่อย
อืม
ๆ แบบผ่อนคลายสบาย
แล้วก็ไล่จากส่วนขาไป
ๆ ค่ะใช่ค่ะ แล้วจะเป็น
เรา เรามีท่วงท่าไหมคะ
คะ ท่านวดก็จะมีท่าเป็นท่าของวัดโพธิ์ ก็จะเป็น เขาจะเรียกว่าท่าฤาษีดัดตนน่ะค่ะ
อ
ถ้าเกิดลูกค้าชอบแบบนวดหนัก
ื ม
ๆ เราก็จะดัดให้ ถ้าเกิดลูกค้าแบบไม่ชอบนวดหนัก เราก็จะไม่ดัดให้ เราก็จะสอบถามลูกค้าก่อนน่ะค่ะ
อ๋อเรียกได้ว่าไทยมาสาจหรือว่าการนวดแผนไทยเนี่ยไม่ได้จำเป็นว่าจะต้องนวดรักษาอย่างเดียว
ค่ะ ใช่ค่ะ
คือสามารถที่จะเอาท่วงท่ามาบางอย่างเรียกว่าบางท่า
ค่ะ ใช่ค่ะ
มาประยุกต์เพื่อความผ่อนคลาย
ค่ะใช่ค่ะ
ความเบาได
ใช้
อื่ มค่ะอย่างนี้นอกจากเขาเรียกอะไรท่าเริ่มต้น
ค่ะ ใช่ค่ะ เริ่มต้น
แล้วยังตรงนี้ช่วยในเรื่องของอะไรได้บ้างคะ
ถ้าเกิดคุณสุภาพสตรีแบบที่ใส่ส้นสูงเยอะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะช่วยทำให้เราผ่อนคลายพวกน่อง
อืม
พวกหน้าขา อะไรพวกนี้ได้
อ๋อ
อือฮึ
ก็คือสตรีที่บางทีอาจใส่แน่นอนล่ะผู้หญิงเรากิจวัตรประจำวันส้นสูงเป็นส่วนหนึ่งของกิจวัตรเราจะต้องมีบ้างล่ะที่จะต้องใส่พอใส่มากๆลุ้นมากๆก็รู้สึกปวดเกร็ง
ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ เกร็งที่น่อง
ส่วนนี้ก็จะสามารถช่วยเราได้
มันก็จะช่วยได้ค่ะ
อืมจริงๆแล้วท่าของไทยมัสซาจนี่มีทั้งหมดกี่ท่า
มีทั้งหมด สองร้อย กว่าท่าค่ะ
โอ
<chuckles>
้
คือเยอะค่ะ
แล้วเราจะเลือกยังไงอะคะในส่วนของการที่จะมานวดให้ครบสองชั่วโมง
อ๋อ ก็คือ สองชั่วโมงนี้ก็ได้ครบ
ค่ะ
สองร้อย กว่าท่าค่ะ
จริงเหรอ
ค่ะใช่ค่ะ
คือแต่ละท่าสองร้อยกว่าท่าเราก็ต้องจำเหรอคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ เรา ตอนที่เราไปเรียนเราต้องจำอะค่ะว่า จะต้องนวดอะไรยังไง ต้องจำให้ได้
อืม
ถ้าเกิดเราจำไม่ได้ เราก็จะไม่ได้ใบจบอะค่ะ
อืม ถีบอันนี้เพื่อไงอะไรอะ
เพื่อถีบให้ช่วงน่องด้านบนสบายค่ะ คลาย สำหรับที่ยืนเยอะเดินเยอะ
อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อคลายคลาย
ค่ะ
แล้วเราจะกำหนดเวลาได้ไงสมมติว่ากิฟนวดขอนวดสองชั่วโมงอย่างเงี้ย
ค่ะ
แล้วพี่จะกำหนดพี่ต่ายจะกำหนดเวลาได้ไงว่า ขาสองข้างเวลาเท่านี้นะแขนสองข้างหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
เราก็จะกำหนดขาละค่า เอ่อ ข้างละ ยี่สิบห้า นาทีค่ะ
อืม
<chuckles> เราก็จะกำหนดเวลาได้
อ๋อซึ่งเราจะรู้ของเราเองแหละว่า
ค่ะ ใช่ค่ะ
ขาครบแล้วไล่มาแขนอะไรอย่าง
ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะ นี่พอขาเราเรียบร้อยเสร็จสรรพ
เราก็จะขึ้น ไล่ขึ้นไปอย่างงี้
อ๋อ ไล่ไล่
ค่ะ
คือเหมือน ไต่ไต่ขึ้นไป
ค่ะ ใช่ค่ะ มันก็จะผ่อนคลายได้สบาย ๆ
อืม
เดี๋ยวก็จะเป็นท่าดัดแล้วนะคะ
ท่าดัด
ท่านี้จะสบายมากเลยค่ะ สำหรับที่ยืนเยอะเดินเยอะ
อ๋อ
มันจะช่วย ช่วงเส้นขาค่ะ
คือ <laughs> โดยปกติเนี่ยกิ๊บจะเป็นคนที่กลัวการนวดแผนไทยมากเพราะเวลาเรา
อืมอันนี้เราจะไม่นวดหนักค่ะ
<laughs> เพราะเวลาเราเห็นเนี่ยคือเหมือนกับ
มันก็จะเป็นท่าดัดสบาย ๆ
อืม <laughs>
อันนี้มันจะทำให้เส้นขาเราสบายขึ้น
ดูจากสีหน้านางแบบแล้วแล้วก็แบบว่า
<chuckles>
กลัวๆเกรงๆอยู่เหมือนกันแต่สำหรับใครที่ชอบใครที่ชื่นชอบหรือว่าอยากมาผ่อนค่ลายอยากมารักษาก็ต้องสวยและอดทน
ค่ะ ใช อา อันนี้ขาตรง ๆ ท่านี้เรียกว่าฤาษีบดยานะคะ
<laughs> อ๋อคือเอาศอก
<chuckles> ค่ะ ใช่ แล้วก็ช่วยกด
วางไว้ตรง
แล้วก็คลึง ๆ อะค่ะ คล้าย ๆ บดยา
อืม แล้วก็
แล้วก็มายืด ส อีกนิดหนึ่ง
อ๋อยืดอีกนิดนึงอันนี้คือเป็นการเสร็จเลยหรือเปล่าคะสำหรับช่วงขา
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
อ๋อ เสร็จแล้วเราก็ไล่จากขา
ไล่ลง
อ๋อต้องต้องไล่ลงด้วย
ค่ะแล้วก็เปิดประตูลมค่ะ
เปิดประตูลมคือ
ค่ะ ประตูลมที่ขา
อืมเปิดเพื่ออะไรคะ
เพื่อให้เลือดลมเราเดินได้สะดวกค่ะ นับ หนึ่งถึงสิบ ในใจค่ะ แล้วก็ปล่อย
อืม
แล้วก็ไล่ไปเรื่อย ๆ ก็จะมาจบที่เท้า
ถ้าเราไม่กลัวในเรื่องของที่เราจะเห็นว่ามันเป็นการที่เจ็บ
ค่ะ
มันก็จะทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายสบายได้
สบายค่ะแล้วก็มานวดที่แขน
อ่าถึงช่วงแขนแล้ว
แล้วก็จะเปิดประตูลมแขนก่อนค่ะ
ค่ะเปิดประตูลมแขนเหมือนที่เราเปิดประตูลมขาเมื่อสักครู่
ค่ะใช่ค่ะ
อืม
แล้วเราก็จะนวดแบบผ่อนคลายสบาย ๆ
อ่าเดี๋ยวกิ๊บให้ที่ด้านนี้ลง
<chuckles> นวดแขนด้านในเสร็จ เราก็จะนวดแขนด้านนอก
แขนด้านนอก
ค่ะ
อ๋อก็คือพลิก
ค่ะ ใช่ค่ะ ด้านนอกด้านใน
ตรงนี้ช่วยอะไรอะ
มันก็จะช่วยผ่อนคลายที่เรานั่งทำคอม ทำอะไรพวกเนี้ยค่ะ มันก็จะผ่อนคลายได้สบาย
อ๋อ ใช่เลย
ๆเรานั่งทำคอมเยอะ อะไรพวกเนี้ยค่ะ ขับรถทำคอม
ขอถามนิดนึงสำหรับใครที่แบบชอบปวดไหล่อย่างเงี้ยไปจนถึงต้นคออันนี้มีผลมาจากอะไรอะคะ
ไม่ ค่ะ ก็คือเรานั่ง นั่งหลังไม่ตรง แล้วเราเกร็งเวลาทำงานหรือขับรถ อะไรประมาณเนี้ยค่ะ แล้วเราก็จะทำให้เราปวดเมื่อยพวกคอพวกไหล่ได้
อื ม ค่ะแล้วอย่างนี้มีวิธีจัดการกับความปวดนี้ยังไง
เดี๋ยวเราก็จะ ตอนใกล้จบเราก็จะให้ลุกขึ้นนั่ง แล้วเราก็จะนวดไหล่คอให้ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อก็คือกดเส้นตรงบ่า
ค่ะ บ่าไหล่คอค่ะ
คอ อืมทีนี้เวลาไปเนี่ยเวลาสัมผัสเวลาที่กิ๊บเคยเคยได้ยินเขาจะบอกว่าอุ๊ยเส้นแข็งมาก
ค่ะ เส้นตึง อย่างงี้ใช่ไหมคะอ๋อ
ใช่เส้นตึงก็คือเกิดจาก
การเรานั่งทำงานแบบผิดท่า นั่งหลังไม่ตรง
อืม
ทำงานเยอะ หรือเวลาเราดูทีวีนั่งแบบไม่ตรง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วจะทราบได้ไงว่าเส้นมันแข็งเพราะบางทีเรากดไปมัน <laughs> มันก็ปกติ
เราก็สามารถเช็กได้ด้วยตัวเองค่ะว่า เราจับดูแล้วมันจะตึง มันจะแข็งอะค่ะ
อ๋อคือมันไม่ยวบไปเหมือนเวลาเรากด่เนื้อส่วนอื่น
ค่ะใช ค่ะ
มันมีผลเชื่อมโยงไปถึงว่าเราจะเป็นอะไรไหมคะ
ถ้าเกิดมันเป็นนาน
ถ้าเกิดเราทิ้งไว้
ๆเราก็สะ อะ เอ่อ สามารถปวดหัวไมเกรนได้ค่ะ เพราะมันจะตึงไปสู่กัน
อ๋อ อืม
ปวดมาก ๆ ก็ไม่ดีค่ะ
ค่ะส่วนนี้เราใช้เวลาประมาณกี่นาทีอย่างส่วนขาคือประมาณยี่สิบห้านาที
ค่ะข้างละยี่สิบห้า
ส่วนแขนก็
แขนก็ข้างละ ยี่สิบห้า ค่ะ
อ๋อเหมือนกัน
แล้วเราก็จะคลายเส้นให้
อืม ส่วนไหนที่รู้สึกว่าลูกค้ามีปัญหามากที่สุดเท่าที่พี่เคยได้สัมผัสให้บริการมา
อ๋อ ส่วนมากสุภาพสตรีที่จะมาให้บริการ ส่วนมากที่มีปัญหาก็จะเป็นสะบักคอไหล่ค่ะ
อืมก็คือเหมือนที่กิ๊ฟถามเมื่อสักครู่เพราะว่าจริงๆแล้วที่ถามได้เนี่ยก็คือเป็นเหมือนกัน
ค่ะใช่ค่ะ อ๋อค่ะ
แล้วก็แบบเหมือนกับเจ็บมาก
ก็สามารถ ตอนนี้ก็ลุกขึ้นมาก็นวดที่หลังไหล่ค่ะ
อ๋อ นี่ไง ถึงไหล่นี่จะถึงที่กิ๊ฟ
ค่ะ ใช่ค่ะที่ถามที่มีปัญหาใช่ไหมคะ
เป็นปัญหาอยู่แล้วก็สาวๆเป็นอยู่
แล้วก็ อะ นั่งหลังตรง ๆ ค่ะ
อืม
แล้วเราก็จะนวดคลายให้ก่อน
อ๋อ นวดคลายนี่คือต้องจับเส้นบริเวณไหนบ้าง
ค่ะ ช่วงไหล่ค่ะ ช่วงไหล่จะมีอยู่ สาม เส้น
อ๋อ
ก็จะมีเส้นนอก เส้นใน แล้วก็เส้นตรงกลาง เนี่ยค่ะ
ค่ะ
แล้วเราก็จะนวดแบบคลายให้ทั้ง สอง ข้างเลยอะค่ะ เพราะเนี่ยรู้สึกว่าจะตึงมาก
อืม อื
<chuckles>
ม
แล้วเราก็จะคลายให้ พอเราคลายให้เสร็จ เราก็จะยืนแล้วก็กดเส้นให้อืม
แก้นานไหมคะกว่าจะหายต้องมาทำหลายหนไหมหรือว่ายังไงคะ
ก็ถ้าเกิดเป็นเยอะจริง ๆ เราก็จะแนะนำให้นวดอาทิตย์ละ สอง ครั้งค่ะเพราะว่ามันจะ
อืม
ช่วยให้เส้นเราคลายขึ้น ถ้าคลายเสร็จ ถ้าเกิดเขา เอ่อ นวดก็คือสามารถนวดได้ทุกวัน อะไรอย่างเงี้ย แล้วแต่ค่ะ
อืมก็ขึ้นอยู่กับว่าที่มาให้บริการเนี่ยนวดรักษาหรือเปล่าถ้านวดรักษาก็แนะนำว่าอาทิตย์ละครั้งแต่ถ้านวดเพื่อความผ่อนคลายไม่เจ็บมาเพื่อความสบายตัวก็ได้ตลอด
ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
เพราะบางทีเนี่ยคุณสาวๆจะรู้สึกว่าเวลาจะผ่อนคลายจะนึกถึงสปา
ก็นวด ๆ ค่ะส่วน
จะตัดในเรื่องของไทยมัสซาจออกไปเลยเพราะแน่นอนว่ากลัวเจ็บ
การเจ็บ <chuckles> ค่ะใช
แต่ก็จะเห็น่แล้วว่าสามารถที่จะแปลงเทคนิคจากนวดแผนไทย
อืม
มาเป็นแบบผ่อนคลายได้เหมือนกัน
ค่ะ ใช่ค่ะ
อาจจะทำให้ความกลัว drop ลงอีกนิดนึง
อื ม ถ้าเกิดเป็นส่วนมากลูกค้าผู้หญิงจะชอบนวด อ่า แผนไทยด้วย แล้วก็สปาด้วย ก็คือเขาจะนวดหนัก แล้วก็จะมาแบบผ่อนคลาย
อืม
ก็คือเป็นนวดน้ำมัน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็จะรีแลกซ์สบาย ๆ
แต่โดยส่วนตัวแล้วเนี่ยกิ๊ฟเป็นคนชอบนวดเท้า
อืม
เพราะว่ากลัวการนวดไทยแต่พอเห็นอย่างนี้แล้วก็อาจจะใจกล้าขึ้นมานิดนึง
ค่ะ <chuckles> ถ้านวดแผน เอ่อ นวดฝ่าเท้านะคะ ก็จะดีนะคะเพื่อสุขภาพ เพราะว่า อ่า จุดสำคัญของเราจะอยู่ที่ฝ่าเท้า
อื้อหือได้ข้อมูลจากพี่ต่ายแน่นเอียดเลยค่ะคุณผู้ชมคะแต่ว่าเวลาของรายการเนี่ยหมดลงแล้วค่ะเอาเป็นว่าตอนต่อไปเนี่ยกิฟมีอะไรมาฝากคุณผู้ชมก็อย่าลืมติดตามแต่ก่อนจะจากกันไปอยากให้พี่ต่ายฝากเบอร์โทรศัพท์นิดนึงเผื่อที่คุณผู้ชมดูแล้วอยากจะมานวดกับพี่ต่ายอยากจะมาพบปะกับพี่ต่ายเบอร์ติดต่อเนี่ยอะไร
อือฮึ <chuckles> อ๋อ ก็สามารถโทรเข้ามาได้นะคะที่ Sport Club เอ่อ
ค่ะ
ศูนย์ สาม เจ็ด อ่า สอง ศูนย์ แปด ตอง สี่ ค่ะ เจ็ด เจ็ด เอ่อ แล้วก็ต่อ เจ็ด เจ็ดสองเก้าศูนย์ ค่ะ
ค่ะก็ติดต่อกันมาได้นะคะก็เบอร์โทรศัพท์ขึ้นท้ายรายการเอาเป็นว่าวันนี้นะคะกิฟต้องขอขอบคุณพี่ต่ายมากที่มาให้ข้อมูลกับกิฟค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
สำหรับสัปดาห์หน้าเจอกันใหม่อีกครั้งค่ะสำหรับวันนี้นะคะต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ